สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกต้นเชอร์รี่กันนะคะแล้วก็มีผลไม้อีกหลายอย่างที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ เยอะมากเลยนะ <laughs> ขุดกันแบบไม่หวัดไม่ไหวแน่ <laughs> นะ ผู้ช่วยก็มาทันทีเลย ตัวยุ่งออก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  เดี๋ยวขุดดินก่อน สวัสดีค่ะหน่อยลูก แค่ยูดูสวัสดีค่ะสวยๆกินน้ำซีเรียลเลยทำหกเละบนบ้านกระจายเลย แค่ยูดูสวัสดีค่ะ วางจานก่อนลูก no อ่ะ no ราสเบอร์รี่ <laughs> ริมกำแพงราสเบอร์รี่เหลือสตรอเบอรี่อีก 2-3 ต้นเดี๋ยวจะไปขุดขึ้นมา <laughs> ตรงนี้ละกันเดี๋ยวขุดตรงนี้ มันชอบแดดนะ sherry ชอบแดดแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ถึง-40 กว่านะ มันจะแตกทุกปีค่ะผลไม้พวกนี้นะ ตรงนี้ยิ่งขุดยากกว่าหน้าบ้านอีกนะขุดยากกว่านะ เป็นหญ้านี้ ต้องตัดชั้นหญ้าลงไป หญ้านี้เขาซื้อมาเป็นแผ่นแล้วเขาปลูกเป็นแผ่นไง ต้องตัดลง ตัดมันออก สามีจะกลับมาด่าไหมเนี่ย ตัดหญ้าหรือหญ้าฉันอีกแล้ว <laughs> มันไม่มีที่นะ ข้างบ้านมันแดดไม่ถึงนะแดดมันไม่พอนะข้างบ้าน เพราะว่าบ้านเรามันติดกันไง บ้านเรามันติดกัน มันจะแดด มันจะเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรมันเรียกว่าเป็นเงาอ่ะเป็นเงาจากข้างบ้านไงหลังคาบ้านเขา เงาจากบ้านข้างบ้านไงมันจะไม่โดนแดดเต็มที่ เดี๋ยวเอาหญ้าไปปูตรงนู้น <laughs> ตรงไหนที่มันว่างๆเอาหญ้าไปปู เออหญ้านี่มันไม่ไปลึกนะรากมันไปไม่ลึกนะหญ้าที่ซื้อมาเนี่ย จะเป็นแผ่นเห็นไหมมันเป็นแผ่น มีเป็นแผ่นขายหญ้านี่ ขุดยากกว่าหน้าบ้านอีกเธอ ดินเหนียวมากเลย หลุมกว้างด้วยต้องหลุมกว้างด้วยต้นมันใหญ่อะ ต้องขยายหลุมมาทางนี้หน่อยไปขุดไปเจอสงสัยจะเป็นท่อน้ำเขา ท่อพลาสติกเขาวางไว้ <laughs> ออกมาไกลๆ เดี๋ยวแอบไปถอนต้นข้าวโพดอีกโน่โน่นั่นไง โอ้ยังไม่ถึงไหนเลยขุดต้องขุดลึกอะนะ เหนื่อยมากเขาบอกมันหลุมใหญ่อะนะแล้วมันดินเหนียวขุดยากอะ ลึกด้วยต้องขุดลึกหน่อย ต้นใหญ่อะ ซื้อมาต้นแพงต้อง ดูแลให้ดีนะ ต้นหนึ่งนี่100 กว่าเหรียญนะ เกือบ 3,000นะต้นเนี้ย sherry อยากจะมีกับเขาสักต้นหนึ่งนะ ถ้าย้ายบ้านก็จะขุดไปให้หมดเลย <laughs> ขุดไปให้หมดต้นไม้ที่เราซื้อมา ต้นไม้ยังแพงอ่ะ ไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะแต่แพงมากเลยนะ ต้นไม้ที่เนี่ยแพงมาก นะวัดความสูงกระถาง ความสูงประมาณนี้ ต้องต่ำกว่านี้อีกนะเนี่ยแต่จะขุดไม่ไหวแล้วเจ็บมือ <laughs> เจ็บมือมากเลย ออกไงเนี่ย ออกแทบไม่ได้ โอ้ออกไม่ได้ทำไงเนี่ย เฮ้ยทำไมเนี่ยทำไงดีเนี่ยออกไม่ได้ ต้นมันใหญ่อะหนักด้วย โอ้ได้แล้ว หมดแรง ถ้าหมดแรงตรงนี้ วัดหลุมนะ หนักอะ พอดีเลยนะ ดูนะ พอดีเลย ความสูงพอดีเลยเดี๋ยวเอาดินมันมาใส่หน่อย เอาดินของเรามาใส่หน่อย
Alright.
ดื่มน้ำอีกเอาลูกก็จะมายุ่งกับแม่อีกโอ้ that hurt โอ้เจ็บ อัดน้ำให้เลย เดี๋ยวใส่ดินอีกชั้นนึง เอาดินเดียวที่ขุดมาใส่ ออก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  ปลูกดอกไม้รอบๆต้นด้วยเลยอะ เด็กซนมากเลย
You have to do like this.
Yeah.
Push. Okay, you have to push. You have to push, Mommy.
Yeah.